สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตร2ตัวล่างแบบปักหลัก2ชุดตรงนะครับซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับผมก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยนะครับผม ซึ่งในสูตรนี้นะครับก็จะเป็น สถิติที่ผมจะย้อนหลังไว้ให้ครับตั้งแต่งวดที่ออก 08 นะครับ หลัก10ล่างนะครับงวดแรกนะครับทำที่ 90 นะครับส่วนหลักหน่วยล่างนะครับเด่นตัวเดียวคือ8นะครับจับคู่กันแล้วก็ จะได้ทั้งหมด2ชุดนะครับ 98 แล้วก็ 08 นะครับซึ่งจะมีมาในนี้นะครับ ตรงๆนะครับ งวดแรกนะครับออก 08 นะครับก็หลัก10เข้าที่ตัวนี้นะครับตัวที่2หลักหน่วยตัวเดียวนะครับ เนี่ย 08 จะมีมาอย่างนี้ตรงๆครับเป็นงวดแรกครับ ต่อมางวดที่2ครับหลัก10เด่น0กับ1นะครับหลักหน่วยเด่นตัวเดียวคือ4นะครับจับคู่กันแล้วนะครับก็จะได้04กับ14นะครับออก14นะครับ ออก14ซึ่งหลัก10นะครับเข้าตัวที่2นะครับ หลัก หน่วยเข้า นะครับตัวเดียวนะครับ นี่ก็จะมีมาอย่างนี้ตรงๆเลยครับ เป็น2งวดนะครับ ต่อมาครับ งวดที่3นะครับหลัก10ผลคำนวณได้ คือ56นะครับหลักหน่วยตัวเดียวคือ8จับคู่กันแล้วก็จะได้58แล้วก็68นะครับเลขออก58นะครับ ก็หลัก10เข้าที่ตัวแรกนะครับ หลักหน่วย เข้า8นะครับนี่58ซึ่งจะมีมาตรงๆนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาเทียบชนกันดูนะครับจะชนกันกี่สูตรนะครับท้ายคลิปก็ผมจะเทียบกับ สูตรอื่นๆให้นะครับ ที่ลงไว้ครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับสูตรครบ ล่างกันนะครับท้ายคลิปนี้นะครับ ว่าสูตรนี้ จะชน กันกี่สูตรนะครับ ก็อันนี้นะครับ จะเป็น วิธีคำนวณนะครับ ก็เรามาลองเทียบนะครับ กันนะครับว่าได้อย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับ วิธีคำนวณหลัก10ล่าง แบบ2ตัวนะครับ งวดแรกนะที่ได้9กับ0นะครับมาดูกันนะครับมาย้อนหลังดูกันนะครับ ซึ่งจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนะครับบวกกันนะครับ1ครั้งบวกกับหลักหน่วยบนนะครับบวกกับ10ล่าง4ครั้งนะครับ แล้วก็ด้วยหน่วยล่าง1ครั้งครับซึ่งสูตรนี้จะไม่มีเลขคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็บวกกับแต้ม1อีกครั้งครับก็จะเป็นเลขปักหลัก10ล่างแบบ2ตัวนั่นเองครับต่อมาครับดูหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่น มาบวกกับหลักร้อยบน10บนหน่วยบน บวกด้วย10ล่าง2ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่าง1ครั้ง แล้วก็บวกด้วย6คงที่อีกครั้งครับ เรามาเริ่มกันที่หลัก10ครับ2บวก9ครับเป็น11บวกกับ4เป็น15บวกด้วย4นะครับ เป็น19บวกกับแต้มอีกครั้งก็เป็น0 9 0เด่นที่หลัก10นะครับต่อมาครับ หน่วยล่างตัวเดียวนะครับใช้หลัก นี่ครับลักษณะอย่างนี้บวกกันได้เลยนะครับ2บวก7เป็น9 9บวก8ครับก็เป็น17 17บวกกับ9นะครับก็เป็น26 28 28บวกกับ4ครับเป็น32บวกได้6คงที่ก็เป็น38นะครับฉะนั้นหลักหน่วยที่ได้คือ8ครับ เอามาจับคู่ก็ จะเป็น9 8แล้วก็08นะซึ่งจะได้ที่2ชุดนี้นะครับ เลขที่ออกจาก64คืองวดนี้นะครับ08นะครับ ออก08ก็เข้านี่นะครับหลัก10เข้าที่ตัวที่2หลักหน่วยตัวเดียวนะครับ นี่08จะมีแนวตรงๆอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับจะตรงกันนะครับตามที่ย้อนหลังไว้ ต่อมาดูงวดที่2ครับ หลัก10ล่างนะครับแบบ2ตัวใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยบน10ล่าง4ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ7บวก5นะครับเป็น12บวกกับ8ได้เลยนะครับเป็น0บวกกับแต้ม1ก็เป็น1 0 1เด่นที่หลัก10นะครับ ต่อมาครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับใช้หลักหมื่นบวกกับหลักร้อยบน10บนหน่วยบนบวกกับ10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งแล้วก็บวกด้วย6ที่ครับ7บวก8ทำเป็น15บวกกับ0บวกกับ5เป็น20บวกกับ8 28 34เอามาจับคู่ก็จะได้0 4 1 4นะครับ เลขออกถ้าจะ08คืองวดนี้นะครับออก14ครับ ซึ่งจะตรงตามที่ผมย้อนหลังไว้เห็นไหมครับ ออก14นะครับ ซึ่งจะติดมาอย่างนี้ตรงๆครับ เป็น2งวดนะครับต่อมางวดที่3ครับหลัก10ล่างนะครับแบบ2ตัวใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกับหลัก หน่วยบน10ล่าง4ครั้ง หน่วยล่าง1ครั้งครับบวกกันได้เลยครับ4บวก3เป็น7 7บวกกับ4เป็น11 15แล้วก็บวกด้วย1เป็น6 5 6เด่นที่หลัก10นะครับต่อมาหลักหน่วยล่างนะครับใช้หลัก หมื่นบวกกับหลักร้อย10หน่วย10ล่าง2ครั้งแล้วก็บวก ด้วยหน่วยล่าง1ครั้งสุดท้ายก็บวกด้วย6คงที่อีกครั้งครับ4บวก0บวก9เป็น13 16 18 22 28นะครับ ก็จับคู่กันแล้วก็จะ58แล้วก็68นะครับ เลขออกถ้าจะ14นะครับคืองวดนี้ ออก58นะครับ58เนี่ย เข้าที่คู่แรกนะครับ58มีมาตรงๆนะครับ งวดนี้นะครับก็หวังว่าสูตรจะ เข้าต่อเป็นงวดที่4นะครับ นะเรามาลองพิจารณากันนะครับ จะเป็นไปได้อีกหรือเปล่างวดนี้นะครับมาดูกันครับ ถ้าเราชอบสูตรนี้นะครับเรามาลองคำนวณกันนะครับ10ล่างงวดนี้นะครับมาดูกันนะครับจะเป็นเลขอะไรใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกับหลัก หน่วยบนนะครับ10ล่าง4ครั้งนะครับ หน่วยล่าง1ครั้งนะครับบวกกันได้เลยนะครับ5บวก6เป็น11บวกกับ8เป็น19บวกกับแต้ม1เป็น0 9 0เด่นที่หลัก10ล่างนะครับงวดนี้ นะครับ ต่อมาหน่วยล่างนะครับใช้หลักหมื่นบวกกับหลักร้อยบน10บนหน่วยบน10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งแล้วก็บวกด้วย6ทีครับ5บวก1เป็น6 6บวก9เป็น15 21 29นะครับ29บวกด้วย6คงที่ก็เป็น35ก็ จับคู่ได้95แล้วก็05นะครับที่2ชุด อันนี้คือสูตร2ตัวล่างตรงนะครับ2ชุดตรงนะครับ ก็ เลือกพิจารณาเอานะครับ ระหว่าง95กับ05นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับสูตรโคบล่างกันนะครับ สูตรโคบล่างที่ผมลงไว้ให้ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมี2สูตรด้วยกันนะครับแต่ว่างวดนี้นะครับผม สูตรที่ผมมั่นใจคือสูตรนี้นะครับ คาดว่าครับน่าจะมีมาครบในนี้นะครับ ใน สูตรนี้นะครับครบล่าง6ตัวนะครับแบบ6ตัวนะครับวันนี้เด่น4 5 7 9 0 2ครับ ถ้ามาเทียบกับสูตรนี้นะครับก็จะมี ตัวที่ชนกันนะครับกับสูตรครบล่างนั่นคือคู่นี้ ก็ ชนกัน2คู่นี้เลยครับนี่95นะครับอันนี้ครบล่างนะมี5มี9อยู่ด้วยนะครับในนี้แล้วก็05นะครับซึ่งก็มีอยู่ในนี้นะครับมี5มี0นะครับ ฉะนั้นก็เลือกเอานะครับ หรือว่าเราจะเลือกจับเอาในนี้ก็ได้นะครับสูตรครบล่างแบบ6ตัวในนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรามานะครับตัด ด้วยแต้ม แต้มล่างพวกนี้นะครับซึ่งผมก็จะ ยึดที่สูตรนี้นะครับ สูตร แต้ม2ตัวล่างแบบ6ตัวนะครับ ซึ่งสูตรแต้มนี้ก็เป็นสูตรแต้มที่เดินดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไม่พลาดนะครับสูตรนี้ วันนี้นะครับแต้มเด่นล่างวันนี้ทำได้4 6 8 9 0 1นะครับถ้ามาตัดด้วยแต้มนะครับ ตัวที่เด่นนะครับก็จะเป็น95นะครับที่เข้ากับแต้มนะครับแต้ม4นะครับ95ส่วน05นี้ ไม่เข้าแต้มนะครับ ก็เราจะเลือกเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าแต้มพลาดก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับนี่คือแต้ม2ตัวล่างพวกนี้ ถ้าตัดด้วยแต้มก็จะเหลือแค่นี้นะครับชุดเดียวนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมมาเทปชนนะครับสูตรครบล่างนะครับ ของงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่17มกราคมครับ66ซึ่งงวดนี้ตัวที่ชนกัน2สูตรนะครับก็ได้3เลขนี้นะครับ ชนกันนะครับได้ มี4 0 5นะครับ นี่คือสูตรครบล่าง2สูตรนะครับจาก2สูตรเอามาเทียบชนกันก็ เนี่ย ได้ตัวชนเด่นกันนะครับที่4 0 5นี่นะครับนี่คือเลขที่คาดว่าน่าจะมีมาครบล่างนะครับจากสูตรครบล่าง2สูตรเทียบชนกันนะครับ ซึ่งงวดก่อนหน้านั้นนะครับก็ มีมาครบล่างนะครับถึงทำได้4ตัวนะ8 0 5 3ออก58นะครับ แต่งวดนี้ จะเป็นไปได้อีกหรือเปล่านะครับ405ก็ เลือกเอานะครับซึ่งแต่ละสูตรที่ผมลงไว้นะครับก็จะมีตัวที่ชนกันอยู่นะครับ ชอบสูตรอันไหนก็เลือกเอาสูตรนั้นนะครับ งวดนี้นะครับเด่นล่างงวดนี้นะครับ901นะครับ คาดว่าอย่างน้อย1ตัวนะครับ เด่นล่างงวดนี้นะครับ901ก็จะแคปไว้ก็ได้นะครับพร้อมกับสูตร เลขล่างนะครับที่2ชุดนะครับตรงนะครับอันนี้ สูตร2ตัวล่างนะครับแบบปักหลักนั่นเองครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ